สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับฟิสิกส์โอลิมปิกม.ต้นวันนี้นะครับ ก็มาต่อกันที่กฎของนิวตันนะครับ ทีนี้เนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ก็เนื่องในสภาวะสถานการณ์โควิดนะครับ เราก็ต้องมีการตัดลดเนื้อหาลงไปนิดหน่อยนะครับ ก็จะเหลือแค่ 5 บทเท่านี้เนาะ ก็ยังอยู่ที่กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูการใช้งานกฎของนิวตันกันนะครับ การใช้งานกฎของนิวตันนะครับ ทบทวนกันหน่อยว่ากฎของนิวตันมีอะไรบ้างนะครับ นิวตันก็จะศึกษานะครับว่าตัววัตถุนั้นมีมวลนะครับ วัตถุก็จะมีมวลนะครับ แล้วมีแรงมากระทำวัตถุ พอมีแรงมากระทำปั๊บ วัตถุจะมีสภาพอย่างไรนะครับ อยู่เฉยๆไหมนะครับ หรือว่ามีการขยับเขยื้อนนะครับ โอเค ทีนี้กฎข้อที่ 1 ของนิวตันนะครับ เราจะใช้อธิบายก็ต่อเมื่อวัตถุมีการหยุดนิ่งนะครับ หรือว่ามีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ คือต้องใช้คำว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวนะครับ แค่คำเดียวก็ครอบคลุม เพราะว่าอยู่นิ่งก็มีความเร็วเดิมก็คือเป็น0นะครับ ถ้าไม่อยู่นิ่งก็เป็นความเร็วเดิมอาจจะเป็น 2 3 4นะครับ ความเร็วนั้นแค่ตัวเดียวนะครับ เป็นเลขตัวเดียว ความเร็วไม่เพิ่มนะครับ กฎข้อที่2นะครับ อันนี้จะใช้อธิบายสำหรับวัตถุที่มีความเร็วเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะช้าลงเรื่อยๆก็ได้นะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ ความเร็วเปลี่ยนเราจะเรียกว่ามันมีความเร่งนั่นเองนะครับ ข้อที่3นะครับ ก็จะใช้อธิบายนะครับ เมื่อมีการกระทำกันระหว่างวัตถุ2ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นกฎแห่งกรรมนะครับ ข้อนี้เนาะ ก็คือแรงกระทำกันเท่ากันแต่ที่ตรงข้ามนะครับ ทีนี้มีอีกหลายแรงที่เราจะต้องรู้จักนะครับ ว่ามันจะมีสัญลักษณ์อะไรยังไง แต่เป็นแรงเหมือนกันนะครับ ทุกแรงจะต้องคำนึงถึงทิศทางของมันทุกตัวเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ดังนี้นะครับ ก็จะมีแรงทั่วไปแรงลัพธ์นะครับ แรงตึงเชือกนะครับ แรงสปริงนะครับ แรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัส แรงเสียดทานสถิต แรงเสียดทานจลน์นะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับ อันนี้ให้ทุกคนจดหน้านี้ลงไปนะครับ มารู้จักแรงแรกนะครับ ก็แรงธรรมดานะครับ นี่คือคำว่าแรงที่ใช้ทั่วไปนะครับ เป็นอำนาจอย่างหนึ่ง เป็นสิ่งที่กระทำวัตถุให้อาจจะเปลี่ยนรูปทรงหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ ทำให้มันเคลื่อนที่หรือไม่เคลื่อนที่ก็ได้ หรือถ้าเคลื่อนที่แล้วจะเร็วคงที่ไหมนะครับ มีความเร็วเดิมอยู่ตลอดเวลาไหม หรือว่าความเร็วเปลี่ยนตลอดเร็วขึ้นเร็วขึ้นหรือช้าลงช้าลงนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือคำว่าแรงทั่วไปเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว F ใหญ่นะครับ F เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราดูทิศทางนะครับ ก็อาจจะห้อย x แสดงว่ามันวิ่งไปตามแกน x นะครับ ต่อไปคำว่าแรงลัพธ์ แรงลัพธ์นะครับ แรงลัพธ์คืออะไรนะครับ แรงลัพธ์อันนี้จะเป็นแรงที่มารวมกันหลายๆแรงนะครับ คือมีแรงกระทำวัตถุนะครับ กระทำกันหลายแรงมากนะครับ แต่สุดท้ายวัตถุจะต้องเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวนะครับ นั่นคือทิศทางของแรงที่ รวมหักล้างกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสมือนว่าเป็นแรงเดียวที่กระทำวัตถุนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้จะมีอยู่ 6 แรงกระทำวัตถุหลายทิศทางมากเลยนะครับ แต่ตัวมวลวัตถุเนี่ยครับจะเคลื่อนที่ไปทิศเดียวนะครับ นั่นคือทิศของแรงลัพธ์ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแรงตึงในเส้นเชือก นะครับ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าแรงตึงเชือกก็ได้นะครับ เป็นลวดก็ได้นะครับ แรงตึงเชือกนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์เป็นตัว T นะครับ ลืมบอกไปว่าแรงลัพธ์นะครับจะเป็นซิกมา F นะครับ ก็คือผลรวมของแรงนะครับ เพราะมีหลายแรงนะครับ แต่รวมกันแล้วเสมือนว่าเป็นแรงเดียว ส่วนแรง T นะครับ แรงตึงแสดงว่าเชือกต้องตึงนะครับ เพราะว่ามันถูกดึงนะครับ แต่เชือกนั้นติดกับวัตถุที่เราสนใจนะครับ ดังนั้นแรงตึงเชือกก็จะมีทิศพุ่งออกจากวัตถุที่เราสนใจนะครับ เพราะว่าเรากำลังดึงมันนะครับ ดึงผ่านใครดึงผ่านเชือกนะครับ ก็จะมีแรง ทิศพุ่งออกมาจากวัตถุที่สนใจ นะครับ ต่อไปเป็นแรงสปริงนะครับ แรงสปริง แรงนี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากสปริงนั้นถูกทำให้ยืดออกก็ได้นะครับ หรือถูกทำให้หดเข้าก็ได้ จะถูกทำให้หดหรือยืดด้วยวิธีใดก็ช่างนะครับ แต่พอมันถูกทำให้หดนะครับ สปริงมันจะดันตัวเองออกนะครับ จะมีทิศตรงข้ามกับระยะยืดหรือระยะหดเสมอ นะครับ ถ้าทำให้มันหด ระยะให้มันหดมันก็จะชี้ซ้ายนะครับ ระยะชี้ซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้ายนะครับ แต่แรงมันจะดันออกจากซ้ายไปขวา นะครับ อันนี้เป็นสภาพปกตินะครับ ภาพด้านบนคือ ถูกกดให้หดนะครับ แรงสปริงจะดันออก Fs นะครับ คือสัญลักษณ์ของแรงสปริง แต่ถ้าถูกยืดออกนะครับ อาจจะมีคนดึงนั่นแหละนะครับ พอถูกยืดออกนะครับ ระยะยืดจะชี้ไปทางขวานะครับ จากซ้ายไปขวา แต่ แรงที่สปริงกระทำนะครับ มันจะดึงกลับจากขวาไปซ้าย นะครับ x นี่คืออะไรนะครับ x นี่คือระยะยืดนะครับ หรือระยะหด ก็ได้นะครับ ซึ่งแรงกับระยะยืดจะมีความสัมพันธ์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องแรงสปริงนะครับ ในอนาคตถ้าพูดถึงนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นน้ำหนักนะครับ เป็นน้ำหนักขอปรับสไลด์นิดนึงนะครับ น้ำหนักคืออะไรนะครับ น้ำหนักเป็นแรงชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แรงทุกแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ น้ำหนักคือแรงนะครับ แรงที่กระทำวัตถุนะครับ วิธีการกระทำนั้นคือโลกจะดูดวัตถุเข้ามาหาตัวมันนะครับ โดยมีทิศพุ่งเข้าสู่ใจกลางโลกเสมอ นะครับ เจ้าตัวน้ำหนักเนี่ยนะครับ อย่างเช่น มวลก้อนนี้วางอยู่บนพื้นโลกนะครับ ก็จะถูกแรงนะครับ ให้ดูดเข้ามา ติดกับพื้นโลกนะครับ ซึ่ง ค่าของมันก็จะขึ้นอยู่กับมวลคูณกับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของดาวดวงนั้นนะครับ ถ้าเป็นค่า g ก็คือเป็นดาวโลกมีค่าเป็น 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง แต่เราจะใช้เป็น 10 นะครับ ไม่เอา 9.8 จะได้คำนวณง่ายขึ้น นะครับ ต่อไป แรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัส นะครับ แรงนี้เป็นแรงที่เป็นแรงปฏิกิริยาก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสกันระหว่าง วัตถุนะครับกับพื้น นะครับ แรงนี้จะต้านกลับเมื่อวัตถุมีการสัมผัสกับพื้นถ้าไม่สัมผัสไม่มีนะ ครับทิศทางของมันก็ตั้งฉากกับผิวสัมผัสนั้นนะครับเสมอ อย่างเช่นภาพนี้นะครับทางซ้ายมือนะครับแรงที่กระทำกับพื้นนะครับคือน้ำหนักกดลงพื้นนะครับ พื้นเนี่ยก็เป็นแรงปฏิกิริยาต้านขึ้นนะครับขนาดเท่ากันถ้า mg เป็น100นิวตันน้ำหนักก็ต้องต้านขึ้น100นิวตันไม่งั้นมันก็ต้องทะลุลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อพื้นเอียงนะครับถ้าเผื่อพื้นเอียงนะครับ พื้นเอียงปั๊บน้ำหนักที่กดลงจะไม่ใช่ mg เฉยๆนะครับจะมีตัว cos theta เข้ามาคูณนะครับ theta คือมุมขึ้นอยู่กับมุมเอียงนั่นเอง ฉะนั้นถ้าเผื่อว่าน้ำหนักแต่เดิมนะครับเป็น100นะครับถ้ามุมเอียงนะครับน้ำหนัก100เหมือนเดิมนั่นแหละถ้ามวลเท่ากันนะ มันจะต้องมี cos เข้ามาคูณนะครับพอ cos เข้ามาคูณ mg มันจะทำให้น้ำหนักจาก101ลดลงนิดหน่อยอาจจะเหลือสัก 70-80 นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมันเอียงเท่าไหร่ นะครับดังนั้นแรงก็จะต้านขึ้นนะครับ ต้านขึ้นเท่ากับ น้ำหนักที่กดลงมานะครับอาจจะเป็นสัก80แล้วกันนะครับดังนั้นถ้ามุมเอียงนะครับน้ำหนักเอียงๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีค่ากดลงนะครับ ที่พื้นเอียงนะครับแรงตั้งฉากนะครับ แรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสนะครับก็จะชี้ตั้งฉากกับพื้นนะครับตั้งฉากกับพื้นเอียงใช่ไหมครับแล้วก็ตั้งฉากกับพื้นเอียงนั่นแหละนะครับ แต่ถามว่า mg เฉยๆมีไหม ก็มีปกตินะครับ mg เฉยๆมันก็จะมี น้ำหนักกดลงมาตรงๆนะครับ mg ปกติธรรมดาเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เท่ากับแรง N นะครับมันจะต้องเป็น mg cos นะครับ ต่อไปนะครับ แรงเสียดทานสถิตนะครับ แรงเสียดทานสถิตคืออะไรนะครับแรงเสียดทานนั้น ก็เป็นแรงต้านในการเคลื่อนที่ของวัตถุนั่นเองนะครับแต่อันนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราออกแรงกระทำวัตถุออกแรงนะ ออกแรงกระทำนะครับแต่วัตถุไม่ขยับนะครับไม่ใช่ไม่ออกนะ ออกแรงกระทำนะ แต่มันไม่ยอมขยับเลยนะครับออกแรงเท่าไหร่นะครับมันก็ต้านเท่านั้นจนกว่าจะถึงแรงเสียดทานสถิตสูงสุด นะครับอันนี้สูงสุดที่มันจะต้านเราได้นะครับ มันหาได้จาก Fs max นะครับเท่ากับ mu n นะครับ n ก็คือแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ นะครับ mu คืออะไร mu คือตัวเลขตัวหนึ่งที่บอกว่าพื้นมันฝืดมากแค่ไหนเราเรียกมันว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับมันจะมีตัว s ห้อยอยู่นะครับห้อย s หมายความว่า เป็นกรณีสถิตนะครับสถิตคือยังไม่เคลื่อนนะครับยังไม่เคลื่อนเลยนะครับยังไม่สามารถเคลื่อนได้นะครับ ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเราหาได้ว่าพื้นนะครับ พื้นผิวระหว่างวัตถุ m กับพื้นด้านล่างนี้นะครับ มันเป็นพื้นฝืดนะครับ วัตถุมันจะขยับได้ไม่ดีหรอกนะครับถ้าเราหาแรงเสียดทานสถิตสูงสุดได้เป็น100นิวตันนะครับสมมุตินะเราหาได้นะครับ เราออกแรงผลัก80นิวตันนะครับแรงเสียดทานสถิตเฉยๆนะครับ ก็จะผลักกลับคืนมานะครับก็ต้านกลับไม่ใช่ผลักกลับคืนมาก็ต้านกลับ80นะครับ ผลัก90ก็ต้านกลับ90นะครับผลัก100นะครับก็จะเท่ากับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดผลักกลับขึ้นมา101เหมือนกันนะครับ ต้านกลับขึ้นมา101ถ้าเป็น101นะครับ101นิวตันมันจะเคลื่อนทันที ทีนี้เราจะเห็นว่าสมการของมันจะมีตัว n ติดอยู่นะครับ เราอาจจะคงสงสัยว่ามันต้องเกี่ยวกับแรงที่กดลงพื้นสิครับอาจารย์นะครับ ถ้ามวลมันเยอะแสดงว่าแรงกดพื้นเยอะนะครับ แรงเสียดทานก็ต้องเยอะตามนะครับ แต่บังเอิญว่าถ้ามันเป็นพื้นเอียงนะครับ แรงที่กดลงตรงๆนั้นมันไม่ใช่ mg เสมอไปนะครับ มันต้องดูที่แรง n นะครับ ซึ่งเป็นกรณีนี้แรง n นั้นไม่ได้เท่ากับ mg นะครับ จะดูแรงกดไม่ได้นะครับ ต้องดูที่แรงกดที่มันตั้งฉากกับพื้นนะครับ ถึงจะถูกต้อง สมการจึงใช้ตัว n แทนนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้นะ เป็นกรณีนี้นะครับ ตัว n เนี่ยก็คือ mg นั่นแหละนะครับ สามารถทดแทนกันได้นะครับ เป็นกรณีนี้นะ แต่ถ้าเป็นกรณีนี้นะครับ ตัว n ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันจะเปลี่ยนไปเป็น mg cos นะครับ เป็น mg cos เพราะว่าแรงขึ้นกับแรงลงมันเท่ากันนะครับ วิธีการหาแรงเสียดทานสถิตสูงสุดโอเคนะครับ ฉะนั้นกรณี 2 กรณีนี้ต่างกันนะครับ จะดูที่แรงกดไม่ได้นะครับ ต้องดูที่แรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัส ต่อไปนะครับ ถ้าไม่ใช่สถิตนะครับ เป็นแรงเสียดทานจลน์นะครับ ชื่อของมันคือแรงเสียดทานจลน์ จลน์หมายความว่ามีการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้คือเป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นเนื่องจากวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่นะครับ เคลื่อนที่อยู่นะ แต่พื้นมันฝืดนะครับ แต่มันเคลื่อนที่ได้นะ ก็สมการหน้าตาเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวห้อยจะเปลี่ยนเป็นตัว k นะครับ fk mu k n หน้าตาเหมือนกันเดะเลยนะครับ ก็มีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ เอาไว้บอกว่าพื้นมันฝืดแค่ไหนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกรณีในขณะที่มันกำลังเคลื่อนที่นะครับ อย่างเช่นอย่างแอนิเมชันนี้เลยนะครับ มีแรงกระทำนะครับ มีแรงเสียดทานต้านแต่เคลื่อนได้นะครับ แต่สามารถเคลื่อนได้ ส่วนแรง N นะครับ ก็คือแรงปฏิกิริยาที่ผิวสัมผัสปกติเลยนะครับ เหมือนกับกรณีก่อนหน้านี้เลย อธิบายเพิ่มเติมนะครับ แรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์นะครับ มีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็จะมีกราฟขึ้นมาให้ดูนะครับ แรงเสียดทานสถิตเนี่ยนะครับ ถ้าออกแรงเท่าไหร่นะครับ มันจะต้านกลับเท่านั้นจะเป็นเส้นนี้นะครับ เส้นเฉียงๆขึ้นมานะครับ ออกแรง 1 ก็ต้าน 1 แรง 2 ก็ต้าน 2 แต่ยังไม่ขยับนะครับ สถิตอยู่นะครับ เลยขึ้นมาเลยเส้นประสีน้ำเงินขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เลยขึ้นไปสูงสุดเลยนะครับ ออกแรง100นะครับ ต้าน100นะครับ ก็ถ้า Fs max เป็น101นะครับ ออกแรงมากกว่า100จะขยับทันทีนะครับ ถ้าสมมุติว่าออกแรง100นะครับ มันก็จะต้าน100แล้วแหละนะครับ ถ้าเราออกแรง102นะครับ มันจะเคลื่อนทันที แต่พอมันเคลื่อนปั๊บนะครับ มันเคลื่อนตัวแล้วมันจะกลายเป็นแรงเสียดทานจลน์นะครับ ก็คือขยับแล้วนะครับ แรงที่เรากระทำมันนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันเบาแรงลงมานิดนึงนะครับ ซึ่งแรงเสียดทานจลน์นั้นจะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสูงสุดเสมอนะครับ ในพื้นผิวเดียวกันนะ ในพื้นผิวเดียวกันนะครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ข้อ 1 วัตถุ 5 กิโลกรัม มีข้อเดียวนี่แหละนะครับ วางนิ่งอยู่บนพื้น มีค่าสัมประสิทธิ์นะอันนี้คือตัวมิวนะครับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ แล้วก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์นะครับ ทุกคนจดหน้านี้นะครับ อันนี้เขาบอกอะไรนะครับ เขาบอกมวลมาก็คือตัว m นะครับ วางนิ่งแสดงว่า u นะครับ อาจจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ ก็ค่อยดู วางนิ่งคือความเร็วต้นเป็น0นะครับ สัมประสิทธิ์คือมิว s นะครับ ที่เป็นความเสียดทานสถิต อันนี้มิว s แต่ถ้าเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ก็จะเป็นมิว k นะครับ ก็ไก่ก็คือออกแรงผลักขนานนะ ขนานกับพื้นวัตถุจึงจะเริ่มขยับคำว่าเริ่มขยับหรือเริ่มเคลื่อนที่นี่ก็คือ สุดๆแล้วที่แรงเสียดทานสถิตจะต้านได้นะครับ มันจะเริ่มแล้วแหละ ถ้ามากกว่านี้คือเคลื่อนเลยนะครับ มันก็จะมีแรงเกิดขึ้นนะครับ แรงแรกก็คือน้ำหนักของมันกดลงสู่พื้นนะครับ พื้นก็ต้านขึ้นด้วยแรง N นะครับ สมมุติว่าออกแรงผลักที่ว่าเป็นแรงสีเขียว ถ้าครูผลักไปทางขวาแล้วกันนะครับ แรงเสียดทานมันก็ต้องต้านซ้ายเป็นแรง F นะครับ สีแดงๆ ทีนี้ F มันมีอยู่ 2 แบบทั้งเคลื่อนแล้วก็ไม่เคลื่อน เราก็เข้ามาดู ว่าแยกออกหน่อยนะครับ ถ้าเป็น Fs อ่ะก็คือกรณีหยุดนิ่งนะ ซึ่งเป็นกรณีกอไก่นี่แหละนะครับ ถ้าเป็น FK คือมันเคลื่อนที่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้ Fs นะครับ เราก็จะใช้งาน กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับ กฎข้อไหนที่ใช้สำหรับวัตถุที่ยังไม่เคลื่อนนะครับ หรือเคลื่อนด้วยความเร็วคงที่เป็นข้อเดียวกัน นั่นคือข้อที่1นะครับซิกมา F เท่ากับ0นะครับ นี่คือข้อที่ 1 ตอนนี้มันวิ่งอยู่ในแนวแกน x คือวิ่งในแนวพื้นราบนะครับ ผลรวมของแรงเท่ากับ0หมายความว่าแรงในแนวแกน x มีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีอยู่2แรง แรงซ้ายแรงขวานะครับ มันรวมกันแล้วเป็น0ตอนนี้เราต้องดูทิศทางด้วยนะครับ ถ้าเรากำหนดทางขวาเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นแรงที่ชี้ทางซ้ายต้องติดลบ นะครับ ก็จะมีอยู่2แรงในแนวแกน x ก็คือมี Fx แล้วก็เป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุด เพราะเขาบอกว่าจะเริ่มเคลื่อนแล้วนะครับ มากกว่านี้เคลื่อนแน่นอน แรงเสียดทานตัวนี้ก็เลยเป็น Fs และสูงสุดด้วยนะครับ max โอเคนะครับ ออกแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ออกแรงเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั่นเองนะครับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็หาจากมิว n นะครับ n คืออะไรนะครับ ก็ไปดู นะครับ ในแนวแกน y วิธีการหา n นะครับ เขียนแบบ เต็มๆเลยนะครับ ก็จะหาจากผลรวมของแรงในแนวแกน y อันนี้เราก็จะดูเฉพาะแกน y ก็จะเป็นกฎข้อที่1นะครับ ผลรวมของแรงแนวแกน y แกน y มีแรงอะไรบ้างที่รวมกันแล้วเป็น0ที่เป็น0เพราะว่ามันไม่ขยับขึ้นลงนะครับ แรงมันสมดุลกัน ก็จะเป็นนะครับ n นะครับชี้ขึ้นเป็นบวก mg ชี้ลงเป็นลบนะครับ มีค่าเท่ากับ 0 พอเราย้ายข้างมานะครับ ก็จะเป็น n เท่ากับ mg นะครับ มีแรงเท่ากันขนาด แรงขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามนะครับ ก็จะเข้ากฎข้อที่ 3 ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นแรงกริยาปฏิกิริยานั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะแทนค่านะครับ m n คือ mg นะครับ ค่ามิวนะครับมิว s มิว s ต้องใช้ 0.4 นะครับ เป็นแรงเป็นสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับ m มีมวลให้เป็น 5 กิโลนะครับ g เป็น 10 นะครับ นี่เราต้องรู้อยู่แล้วนะครับ ก็คิดเลขออกมา เราจะได้ว่าเราต้องออกแรงนะครับ 20 นิวตันเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั่นแหละ วัตถุจึงจะเริ่มเคลื่อนที่นะครับ จะเริ่มแล้วนะ จะเริ่มแล้วแต่ยังไม่เคลื่อนนะครับ ฉะนั้นถ้าเราออกแรง 20.1 เคลื่อนแน่นอนนะครับ ขอไข่นะครับ ข้อเดิมนี่แหละนะครับ ถ้าเราผลักด้วยแรง 40 นิวตันนะครับ ผลักในทิศทางเดิมเลยนะครับ จะมีความเร่งเท่าไหร่นะครับ พอมีความเร่งปั๊บ กฎของนิวตันที่เราจะใช้จะต้องเป็นข้อที่ 2 นะครับ ทุกคนจดหน้านี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นจากซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ เป็นกฎข้อที่ 2 เคลื่อนที่ในแนวแกน x ก็เลยห้อย x ไว้นะครับ ห้อย x ไว้นะครับสำหรับตัวที่เป็นเวกเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเวกเตอร์หมดเลยนะครับ เป็นแรง แต่ถ้ามวลเนี่ย มวลไม่ใช่เวกเตอร์ เป็นสเกลาร์ไม่ต้องห้อย x นะครับ โอเค เหมือนเดิมแรงชี้ขวาเป็นบวก แรงชี้ซ้ายติดลบนะครับ แต่ว่ากรณีนี้ถ้ามันมีความเร่งแสดงว่ามันเคลื่อนแล้วนะครับ เขาอยากหาความเร่งแสดงว่ามันเคลื่อนแล้ว แรงเสียดทานที่จะเอามาใช้ต้องเป็นกรณีที่มันเคลื่อนแล้ว ก็ต้องเป็น Fk นะครับ ก็จะได้ว่า Fx ลบ mu kn เท่ากับ max นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัว n นะครับชี้ขึ้นนะครับ ชี้ลงขนาดเท่ากันนะครับ n เท่ากับ mg พอดีนะครับ เหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับ วิธีการหาเหมือนกันเลย ก็ยกมาใช้เลยนะครับ ที่เหลือเราก็แทนค่านะครับว่า fx นะครับ ถ้าเขาให้เป็น 40 นะ mu k นะครับคือ 0.3 m นะครับเป็น 5 ค่า g เป็น 10 เราต้องรู้นะครับ m ก็คือตัวนี้แหละตัวเดียวกันคือ 5 หา a ออกมานะครับ a คือความเร่งที่เขาต้องการนะครับ ก็แทนค่าออกมานะครับ f เท่ากับ 40 mu คือ 0.3 m คือ 5 g คือ 10 เท่ากับ m คือ 5 นะครับ ต้องการหา ax ออกมานะครับ พอเราย้ายข้างนะครับ คิดเลขนะครับ หา ax ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ ซึ่งเป็นบวกด้วยนะครับ ก็ไปดูว่าตอนเราตั้งสมการตอนแรกนะครับ สมการตัวแปรไหนที่เป็นบวกนะครับ ตัว a เนี่ยก็จะวิ่งไปทางนั้นทางเดียวกันเลย ซึ่งเป็นตัว fx นั่นเองนะครับ แสดงว่ามันวิ่งไปทางเดียวกัน เป็นบวกเหมือนกัน ถ้าติดลบแสดงว่ามันวิ่งไปทางแรงเสียดทานนะครับ ซึ่งมันไม่ make sense มันต้องวิ่งไปทาง fx นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนจดหน้านี้นะครับ แล้วก็ส่งครูที่ Classroom นะครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับทำงานส่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ